สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อแววนะคะ ตอนนี้เรียน LLM International Trade and Commercial อยู่ที่ Durham University ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแววก็จะพาทัวร์รอบๆเมือง Durham นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพาไปแนะนำ Law School กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่าส่วนฝั่งของ River Walk นะคะ ตรงนี้ก็จะไว้เดินเอ่อชมวิวเล่นเดินเล่นตามปกติทั่วไป ค่ะ แล้วก็ที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ ก็คือ Cathedral นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทางขวาเป็น Poundland ค่ะ ก็ เอ่อโดยทั่วไปของทุกอย่างใน Poundland ก็จะราคาถูกมาก ส่วนใหญ่จะประมาณหนึ่งปอนด์สองปอนด์ไม่เกินสามปอนด์นะคะ ส่วนด้านทางซ้ายมือนะคะก็คือ Savers ก็คือจะขายเป็นพวกของเอ่อแชมพูยาสระผมสบู่ของใช้เวลาอาบน้ำทั่วไปค่ะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อป้ายรถเมล์ค่ะคือความจริงเนี่ยป้ายรถเมล์เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งด้านตรงข้ามแต่ว่าทีเนี้ยมันปิดซ่อม เราก็เลยย้ายป้ายรถเมล์มาอยู่ทางข้างฝั่งนี้แทนคนก็เลยจะเยอะหน่อย ค่ะความจริงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าป้ายรถบัสค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยคือความจริงอ่ะมันอยู่ตรงนู้นที่เขากำลังซ่อมอยู่เขาก็เลยโยกสถานีเนี่ยมาไว้ทางด้านฝั่งขวาแทนคนฝั่งนี้ก็จะเยอะหน่อย ทางด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีร้านจีนร้านจีนก็จะขายของพวกแบบของเอเชียทุกชนิดเลย แล้วก็ราคาค่อนข้างราคาค่อนข้างน่าคบหา ค่ะแล้วข้างๆร้านจีนนะคะ จะเป็นร้านร้านขายผัก local ผักก็จะสดมากๆแล้วก็มีส่วนลดนักเรียนให้ด้วย อ่านะคะแล้วก็มาถึงที่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือร้านขายของไทยนั่นเองนะคะ ร้านขายของไทยก็จะอยู่ทางฝั่งนี้เลยทาดา อืม ค่ะแล้วก็ในร้านไทยนะคะ ก็มีของของไทยเยอะมากเลยนะคะ มีตั้งแต่ข้าวสารยันเอ่อขนมถ้วยข้าวต้มมัดนะคะ มีหมดเลยก็คือไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ มาร้านนี้เลย นี่นะคะก็อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็คือใครที่กังวลว่าไม่รู้จะเอ่อมีอาหารไทยกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรงนี้มีครบทุกอย่างเลยมีน้ำพริกเผาแม่ประนอมก็มี เอ่อหอยลายกระป๋องก็มีนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะออกมานอกตัวเมืองนิดนึงแต่ไม่ได้ไกลมากแต่อันนี้เดี๋ยวแววจะพาเดินกลับไปทางฝั่ง City Center นะคะ ทางนี้เดี๋ยวเราจะผ่านอ่าเป็น Tesco Express นะคะ เป็น Tesco เล็กแล้วก็เดี๋ยวจะมี Iceland ตรงไกลๆตรงนู้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นขายของพวกของแช่แข็ง อันนี้นะคะก็คือ Iceland นั่นเองไอซ์แลนด์นะคะ ก็จะขายพวกของแช่แข็งทั่วไปนะคะ อย่างเช่นพวกเฟรนช์ฟรายอ่านักเก็ตมีพิซซ่าด้วยนะคะ หรือว่า onion ring อย่างนี้ ก็คือหาง่ายมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างถูก อันนี้ Sainsbury นะคะ Sainsbury นะคะ ก็เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ ก็สามารถหาของที่นี่ได้เหมือนกัน แล้วก็เปิดถึงห้าทุ่ม ค่ะแล้วอันนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Starbucks นั่นเองนะคะ ก็คือ อ่า เป็นร้านเดียวในเมืองนี้นะคะ แล้วก็ทางขวามือนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านชานมไข่มุก อ่า ก็ รสชาติก็พอใช้ได้อ่ะ ก็คือไม่ไม่แย่มากแล้วราคาก็ ราคาก็ค่อนข้างเอ่อสมน้ำสมเนื้อเนาะ ค่ะ